ข้อ 3 สมัยที่ 51 นายแกรมมี่ไม่มีสิทธิ์เรียกให้นายเบิร์ตและนางสาวนกรับผิดในเงิน 1,000 บาท ที่นายแกรมมี่ต้องจ่ายค่าจ้างให้นักลีลาศคู่อื่นแพงขึ้นได้ เพราะความสัมพันธ์ที่นายเบิร์ตกับนางสาวนกมีอยู่กับนายแกรมมี่ตามสัญญาว่าจ้าง เป็นหนี้อันจะแบ่งกันชำระไม่ได้ ทำให้บุคคลทั้งสองต้องรับผิดเช่นอย่างลูกหนี้ร่วมกัน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 301 การที่นายเบิร์ตประสบอุบัติเหตุขาหักทั้งสองข้าง ทำให้นายเบิร์ตกลายเป็นลูกหนี้ที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้ภายหลังก่อหนี้ การแสดงโชว์ลีลาศของนายเบิร์ตตามกำหนดจึงตกเป็นพ้นวิสัย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 219 วรรค 2 แล้ว เมื่อการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยนี้ ไม่ได้เกิดจากพฤติการที่นายเบิร์ตลูกหนี้ต้องรับผิดชอบ จึงมีผลให้นายเบิร์ตหลุดพ้นจากการชำระหนี้ตามสัญญานั้นตามมาตรา 219 วรรค 1 กรณีการพ้นวิสัยที่จะชำระหนี้แม้จะเกิดแก่ลูกหนี้ร่วมคนเดียว แต่หาใช่มีผลเป็นคุณเฉพาะนายเบิร์ตเท่านั้น เพราะสภาพแห่งหนี้ตามสัญญาเป็นการตกลงจ้างแสดงโชว์ลีลาศคู่ การปฏิบัติการชำระหนี้เป็นหนี้ที่แบ่งชำระกันไม่ได้ ต้องกระทำร่วมกัน การพ้นวิสัยในการชำระหนี้ไม่ได้ดังกล่าว จึงมีผลเป็นคุณแก่นางสาวนก ลูกหนี้ร่วมอีกคนหนึ่งด้วย และเป็นกรณีที่เข้าข้อยกเว้นตอนท้ายของมาตรา 295 วรรค 1 ส่วนเงินค่าจ้างล่วงหน้าที่นายเบิร์ตและนางสาวนกได้รับไปแล้วในวันทำสัญญาจำนวน 2,000 บาท นายแกรมมี่มีสิทธิ์เรียกคืนได้ตามหลักสัญญาต่างตอบแทน เมื่อการชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัยเพราะเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งอันจะโทษฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ได้ เมื่อนายเบิร์ตและนางสาวนกลูกหนี้ร่วมไม่ต้องชำระหนี้ ก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ตอบแทน ตามมาตรา 372 วรรค 1 เอาละค่ะ เราลองมาวิเคราะห์ข้อ 3 สมัยที่ 51 กัน ประเด็นที่ 1 สัญญาว่าจ้างที่เป็นหนี้อันจะแบ่งกันชำระไม่ได้ ต้องรับผิดเช่นอย่างลูกหนี้ร่วมกัน ประเด็นที่ 2 ลูกหนี้ที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้ภายหลังก่อหนี้ การชำระหนี้จึงกลายเป็นพ้นวิสัย เมื่อไม่ได้เกิดจากพฤติการที่ลูกหนี้ต้องรับผิดชอบ ลูกหนี้ย่อมหลุดพ้นจากการชำระหนี้ตามสัญญา ประเด็นที่ 3 เมื่อสภาพแห่งหนี้ตามสัญญาเป็นหนี้ที่แบ่งกันชำระไม่ได้ หากมีผลเป็นคุณแก่ลูกหนี้คนหนึ่ง ย่อมมีผลเป็นคุณแก่ลูกหนี้ร่วมอีกคนหนึ่งด้วย ประเด็นที่ 4 สัญญาต่างตอบแทน เมื่อการชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัยเพราะเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งอันจะโทษฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ได้ ลูกหนี้แม้ไม่ต้องชำระหนี้ก็หามีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ตอบแทนไม่ โดยในสมัยที่ 51 นี้มีมาตราสำคัญคือ 219 295 วรรค 1 301 และ 372 วรรค 1 ค่ะ ข้อ 3 สมัยที่ 52 นายนิดเป็นทั้งผู้ครอบครองและผู้ควบคุมดูแลรถยนต์ซึ่งเป็นยานพาหนะอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกล เมื่อรถยนต์คันดังกล่าวชนรถยนต์ของนายใหญ่ที่จอดอยู่ได้รับความเสียหาย นายนิดจึงต้องรับผิดชอบเพื่อการเสียหายอันเกิดแต่ยานพาหนะนั้น เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าการเสียหายนั้นเกิดแต่เหตุสุดวิสัย หรือเกิดเพราะความผิดของผู้เสียหายนั่นเอง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 437 วรรค 1 เมื่อปรากฏว่าเหตุเกิดขึ้นเพราะนายนิดขับรถแซงรถยนต์คันที่ขับอยู่ข้างหน้า เป็นเหตุให้รถตกถนน แล่นไปชนรถยนต์ของนายใหญ่ อันไม่ใช่เกิดแต่เหตุสุดวิสัย หรือเพราะเกิดเพราะความผิดของนายใหญ่ นายนิดจึงต้องรับผิดเพื่อความเสียหายดังกล่าว ส่วนนายเล็ก อาศัยโดยสารรถยนต์คันดังกล่าวไปด้วย ไม่ใช่ผู้ครอบครองหรือผู้ควบคุมดูแลรถยนต์ นายเล็กจึงไม่ต้องรับผิดตามมาตรา 437 วรรค 1 สำหรับนายน้อย แม้จะเป็นเจ้าของรถยนต์คันที่นายนิดยืมไป ก็ไม่ใช่เป็นผู้ครอบครองยานพาหนะอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกล ตามความหมายของมาตรา 437 เพราะไม่ได้ครอบครองยานพาหนะนั้นในขณะเกิดเหตุ จึงไม่ต้องรับผิดตามมาตรา 437 วรรค 1 และการที่นายนิดนำรถยนต์ที่นายน้อยให้ยืมไปรับเงินยืมจากภริยาของนายน้อยนั้น ก็ไม่ใช่เป็นการทำแทนนายน้อย แต่เป็นการทำเพื่อกิจการและประโยชน์ของนายนิดเอง นายนิดจึงไม่ใช่ตัวแทนของนายน้อย กรณีไม่ต้องด้วยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 427 นายน้อยจึงไม่ต้องรับผิดในผลแห่งละเมิดซึ่งนายนิดได้กระทำไปดังกล่าว นายใหญ่มีสิทธิ์เรียกร้องให้นายนิดแต่ผู้เดียวรับผิดเพื่อความเสียหายของรถยนต์ของตน เอาละค่ะ เราลองมาวิเคราะห์ข้อ 3 สมัยที่ 52 กัน ประเด็นที่ 1 ผู้ครอบครองและควบคุมดูแลรถยนต์ซึ่งเป็นยานพาหนะอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกล ต้องรับผิดชอบเพื่อการเสียหายอันเกิดแต่ยานพาหนะนั้น เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าการเสียหายนั้นเกิดแต่เหตุสุดวิสัยหรือเกิดเพราะความผิดของผู้เสียหายเอง ประเด็นที่ 2 ผู้อาศัยโดยสารรถยนต์ไม่ใช่ผู้ครอบครองหรือผู้ควบคุมดูแลรถยนต์ ประเด็นที่ 3 เจ้าของรถยนต์ซึ่งไม่ได้ครอบครองยานพาหนะในขณะเกิดเหตุ ไม่ใช่เป็นผู้ครอบครองยานพาหนะอันเดินด้วยกำลังเครื่องจักรกล ประเด็นที่ 4 การขับรถไปรับเงินยืมจากภริยาของผู้ให้ยืม ไม่ใช่เป็นการทำแทนผู้ให้ยืม แต่เป็นการทำเพื่อกิจการและประโยชน์ของตนเอง จึงไม่ใช่ตัวแทนของผู้ให้ยืม โดยในสมัยที่ 52 นี้มีมาตราสำคัญคือ 427 และ 437 ค่ะ ข้อ 3 สมัยที่ 53 สัญญาประนีประนอมยอมความฉบับแรก ระหว่างนายกมลและนายสวัสดิ์ที่นายกมลตกลงยอมแบ่งที่ดินของนายกมลออกเป็น3ส่วนเท่าๆกัน ให้ได้แก่นายกมล นายสวัสดิ์และนายธงชัยคนละส่วนนั้น เป็นสัญญาที่นายกมลตกลงจะชำระหนี้ตามสัญญาให้แก่นายธงชัย ซึ่งเป็นบุคคลภายนอก ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 374 วรรค 1 การที่นายธงชัยบอกให้นายกมลโอนที่ดินส่วนของนายธงชัยให้นายธงชัย เป็นการแสดงเจตนาของบุคคลภายนอกแก่นายกมล ซึ่งเป็นลูกหนี้ว่าจะถือเอาประโยชน์จากสัญญานั้น สิทธิ์ของนายธงชัยที่จะเรียกให้นายกมลชำระหนี้โดยการโอนที่ดินให้แก่ตนตามสัญญา จึงเกิดมีขึ้นตั้งแต่เวลาที่แสดงเจตนานั้น ตามมาตรา 374 วรรค 2 เมื่อสิทธิ์ของนายธงชัยได้เกิดขึ้นแล้ว การทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันใหม่ ของนายกมลและนายสวัสดิ์ซึ่งเป็นคู่สัญญา จึงไม่อาจเปลี่ยนแปลงหรือระงับสิทธิ์ของนายธงชัยในภายหลังได้ ตามมาตรา 375 นายธงชัยจึงฟ้องบังคับให้นายกมลจดทะเบียนโอนที่ดินให้ตนตามหนังสือสัญญา ประนีประนอมยอมความฉบับแรกได้ เอาละค่ะ เราลองมาวิเคราะห์ข้อ 3 สมัยที่ 53 กัน ประเด็นมีอยู่ว่า สัญญาที่ตกลงจะชำระหนี้ให้แก่บุคคลภายนอก หากบุคคลภายนอกได้แสดงเจตนาต่อลูกหนี้ว่า จะถือเอาประโยชน์จากสัญญานั้น สิทธิ์ของบุคคลภายนอกจึงเกิดมีขึ้น ตั้งแต่เวลาที่แสดงเจตนาแล้ว คู่สัญญาจึงไม่อาจเปลี่ยนแปลงหรือระงับสิทธิ์ในภายหลังได้ โดยในสมัยที่ 53 นี้มีมาตราสำคัญคือ 374 และ 375 ค่ะ ข้อ 3 สมัยที่ 54 การที่ธนาคารรวมมิตรจำกัด ได้รับแจ้งจากนายโชคว่าไม่ได้เป็นหนี้ธนาคาร เพราะไม่เคยกู้เงินจากธนาคาร แต่ธนาคารกลับยืนยันว่านายโชคเป็นหนี้ และจะฟ้องนายโชคต่อศาลนั้น เป็นการกระทำโดยปราศจากความระมัดระวัง ซึ่งธนาคารจะต้องมีตามวิสัยและพฤติการ และธนาคารอาจใช้ความระมัดระวังตรวจสอบเกี่ยวกับตัวลูกหนี้ได้ เพราะนายโชคกับลูกหนี้ของธนาคารมีภูมิลำเนาคนละแห่ง ทั้งลูกหนี้ของธนาคารไม่เคยย้ายภูมิลำเนา แต่ธนาคารหาได้ใช้ความระมัดระวังเพียงพอไม่ จึงถือว่าธนาคารประมาท และเป็นการกระทำโดยมิชอบด้วยกฎหมาย การที่นายโชคต้องเสียค่าใช้จ่ายในการโทรศัพท์ทางไกล และเสียค่าจ้างนายดีซึ่งเป็นทนายความไปตรวจสอบรายละเอียดเกี่ยวกับหนี้ดังกล่าว เป็นผลโดยตรงที่เกิดจากการกระทำของธนาคาร ถือได้ว่าธนาคารได้กระทำละเมิด ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 420 นายโชคจึงเรียกร้องให้ธนาคารรับผิดชดใช้ค่าใช้จ่ายในการโทรศัพท์ทางไกล และค่าจ้างให้นายดีตรวจสอบรายละเอียดดังกล่าวได้ ธนาคารเป็นผู้เช่าอาคารไม่ว่าจะเช่าเพื่ออยู่อาศัยหรือเพื่อประกอบธุรกิจ ก็ถือได้ว่าเป็นบุคคลผู้อยู่ในโรงเรือน เมื่อธงโฆษณาซึ่งติดไว้ที่อาคารชั้น 3 ตกลงมาถูกนายดีได้รับอันตรายแก่กาย ธนาคารต้องรับผิดอันเกิดแต่ธงนั้นหล่นจากอาคารดังกล่าว ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 436 ส่วนนายมีผู้ให้เช่าไม่ใช่ผู้ครอบครองซึ่งได้ใช้หรือได้รับประโยชน์ในอาคารดังกล่าวนายมีไม่ใช่บุคคลผู้อยู่ในโรงเรือนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 436 จึงไม่ต้องรับผิดต่อนายดี โดยในสมัยนี้มีมาตราสำคัญคือ 420 และ 436 ค่ะ ข้อ 3 สมัยที่ 55 ความตายของเด็กชายสองเกิดจากความประมาทเลินเล่อของบริษัทสวนสนุกกรุงเทพจำกัดตัวการ และบริษัท ABC Inc. ตัวแทนในการดูแล เครื่องเล่นชิงช้าสวรรค์ความเร็วสูง ทั้งเครื่องเล่นดังกล่าวก็เป็นทรัพย์อันตรายโดยอาการกลไกของทรัพย์นั้น และความตายของเด็กชายสองก็ไม่ได้เกิดจากเหตุสุดวิสัยหรือความผิดของเด็กชายสองเอง บริษัททั้งสองจึงต้องร่วมกันรับผิดในผลแห่งละเมิดที่เกิดขึ้น ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 420 437 และมาตรา 427 ประกอบด้วยมาตรา 425 บริษัทสวนสนุกกรุงเทพจำกัดไม่อาจอ้างข้อยกเว้นความรับผิดเพื่อละเมิดในความเสียหายต่อชีวิตหรือร่างกาย อันเกิดจากการกระทำโดยประมาทเลินเล่อของตน ตามมาตรา 8 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรม พ.ศ. 2540 การซื้อบัตรและเครื่องเล่นชิงช้าไม่ถือว่าเป็นความสมัครใจหรือยินยอมเข้ารับผลแห่งการละเมิด บริษัททั้งสองไม่อาจนำมาอ้างว่าความเสียหายได้เกิดขึ้นเพราะความผิดของผู้ต้องเสียหายประกอบด้วยตามมาตรา 442 นายหนึ่งเรียกค่าปลงศพ ค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอื่นๆ และค่าขาดไร้อุปการะตามกฎหมายจากบริษัททั้งสองได้ ตามมาตรา 443 วรรค 1 และวรรค 3 เอาละค่ะ เราลองมาวิเคราะห์ข้อ 3 สมัยที่ 55 กัน ประเด็นที่ 1 เครื่องเล่นที่เป็นทรัพย์อันตรายโดยอาการกลไกของทรัพย์ ผู้ครอบครองทรัพย์ไม่ว่าตัวแทนหรือตัวการ ย่อมต้องร่วมกันรับผิดในผลแห่งละเมิดในทางการที่จ้าง ประเด็นที่ 2 การซื้อบัตรและเล่นเครื่องเล่น ไม่ถือเป็นความสมัครใจหรือยินยอมเข้ารับผลแห่งการละเมิด ตัวแทนและตัวการไม่อาจนำมาอ้างว่าความเสียหายได้เกิดขึ้น เพราะความผิดของผู้ต้องเสียหายประกอบด้วย อีกทั้งไม่อาจอ้างข้อยกเว้นความรับผิดเพื่อละเมิดในความเสียหายต่อชีวิตหรือร่างกาย อันเกิดจากการกระทำโดยประมาทเลินเล่อ ตามพรบข้อสัญญาไม่เป็นธรรม ประเด็นที่ 3 บิดาของผู้เยาว์อาจเรียกค่าปลงศพ ค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอื่นๆ และค่าขาดไร้อุปการะตามกฎหมายจากผู้กระทำละเมิดได้ โดยในสมัยที่ 55 นี้ มีมาตราสำคัญคือ 420 425 427 437 442 443 วรรค 1 และวรรค 3 และพรบข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรม มาตรา 8 วรรค 1 ค่ะ